สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะ คลิปนี้นะคะ หนูกับคุณพ่อนะคะ จะเดินทางไปสำรวจถ้ำในจังหวัดชลบุรีกันนะคะ วันนี้เรามากันที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งเราก็จะไปด้วยกันทั้งหมดหลายที่อยู่นะคะ วันนี้ได้แก่ถ้ำเขาชะอางถ้ำเขาชะอางโอนะคะ แล้วก็ น้ำตกอ่างผักหนามนะคะ จริงๆแล้วที่บ่อทองเนี่ยก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายหลายแห่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเริ่มกันที่วัดเขาชะอางค่ะ วัดเขาชะอางกับวัดเขาชะอางโอเนี่ยคืออยู่กันคนละที่นะคะ แล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ ให้ปักหมุดมาที่โรงเรียนนะคะ สวนป่าเขาชะอางนะคะ ถ้าเกิดมาไม่ถูกนะคะ ปักหมุดมาที่นี่เลย แล้วข้างหน้านี่ก็คือโรงเรียนนะคะ เมื่อเจอโรงเรียนก็ทำการเลี้ยวนะคะ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะเจอกับวัดเขาชะอางนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ นี่คือบริเวณของวัดเขาชะอางนะคะ ซึ่งภูเขาที่เห็นอยู่ด้านหลังนู่นนะคะ มันก็จะมีถ้ำเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจกันนะคะ ก็ขับมาตามทางเลยนะคะแบบเราต้องขับผ่านไอ้ศาลาแดงๆอันนี้นะคะ แล้วก็ตรงไปนู่นเลยค่ะ ขับมาตามทางเลยนะคะ ผ่านพระพรหมมาเลยนะคะ ก็วัดนี้นะคะค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ ถามว่ามีนักท่องเที่ยวไหมก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยนะคะ ก็ขับตามทางมาเรื่อยๆนะคะ ขวามือที่เห็นนะคะก็คือเป็น ภูเขาเป็นถ้ำนะคะ ที่เราจะขึ้นไปดูกันนะคะ ก็เราต้องขับไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะเจอ เมรุเผาศพนะคะ เอาละค่ะ ด้านหน้าที่เห็นลิบๆอยู่ซ้ายมือหลังคาสีส้มๆนะคะ เอาละค่ะ หนูคิดว่าใช่แน่นอนละค่ะ นี่คือเมรุเผาศพนะคะ ก็จุดขึ้นถ้ำแรกนะคะ ก็จะอยู่บริเวณตรงข้ามกับเมรุเผาศพพอดีนะคะ แล้วก็รถที่เห็นอยู่นี่นะคะ ไม่ใช่รถของนักท่องเที่ยวนะคะ รถนี่คือเขามา ร่วมพิธีกรรมทางศาสนานะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ำที่2เนี่ยจากแยกเนี้ยถ้ำที่2อ่ะให้ เลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆสักกิโลครึ่งนะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นถ้ำที่2นะคะ ก็เดี๋ยวขอจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปสำรวจถ้ำแรกกันก่อนค่ะ
ไปขึ้นเขากันนะทุกคน และดูทาง โอ้โห มอสขึ้นเยอะมาก
ทางขึ้นนะคะก็จะเป็นบันไดแบบเนี้ยไปจนถึงถ้ำเลยนะคะ ก็ตามสภาพค่ะเนื่องจากว่าไม่ได้มีคนดูแลแล้วก็ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวผ่านเข้ามานะคะ มันก็จะออกแนวธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
มีทาง มีถ้ำ มีพระใหญ่อยู่หลายอันเนี่ยเพราะว่า มีถ้ำแล้วก็มีพระใหญ่นะ
แต่ตรงนี้ไม่มีพระใหญ่
เออมีสองที่ไง
หรือมาออกไปนอกโรงเรียน
นะ ไม่ใช่มีสองที่ตรงเนี้ย ทางนี้ทางขึ้นถ้ำกับทำพระใหญ่ก็อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่ง
เออ
ไม่มีไฟฉาย ถ้ำหินปูน
มีทางขึ้นสองทางไปทางไหนดี
ตรงไหนก็เป็นถ้ำ
เออค้างคาวมันอยู่
โอ้มีคนมา
นะ
นั่
ทำอะไร
งกินเหล้านั่งทำอะไรไป อ๋อมีพระ
พระพุทธรูปเหรอ
ใช่ ไหว้พระ
น้ำไหลนะเนี่ย
โอ้ มีน้ำไหลในถ้ำ
ไปดูถ้ำที่2กันค่ะ ที่วัดเขาชะอางยังมีอีกหนึ่งถ้ำนะคะสำหรับถ้ำนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะคะ ก็เป็นถ้ำไม่ได้ลึกอะไรนะคะ
ทางขึ้นของทาง
อ๋อหมดแล้ว
อืม
ถ้ำแรกถ้ำแรก
แล้วนี่ก็คือทางขึ้นลงของถ้ำแรกนะคะ ถ้า 72 ก็ต้องตะแคงลงนิดนึงนะคะ ถ้า 20 กว่าก็วิ่งลงไปได้เลยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับถ้ำที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูถ้ำที่ 2 กันค่ะ เรามาตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะคะ ว่าทางขึ้นถ้ำที่ 2 จะอยู่ด้านหลังพระพุทธรูปแห่งนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องลองไปสำรวจกันค่ะ แล้วนี่ก็คือทางขึ้นถ้ำที่ 2 นะคะ
เราเดินขึ้น
ซึ่งดูแล้วมันไม่เป็นทางเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็จะต้องใช้ร่างกายทั้ง 32 ส่วนนะคะ ในการปีนป่ายขึ้นไป แล้วก็ถ้าเกิดมาช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ ลื่นนะคะ ลื่นมากๆ แล้วก็เดินยากสุดๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าข้างบนเป็นยังไง แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าถูกทางหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะลอง ปีนขึ้นไปดูค่ะ ซึ่งตอนนี้ขึ้นมาคนเดียวนะคะ คุณพ่อไม่ได้ขึ้นมาเนาะ อยู่ข้างล่างนะคะ เฝ้าเจ้าลุงขาวแคริบเบียนไว้
ขึ้นไปได้ไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ลงไปตามพ่อก่อนนะคะ อยู่ข้างล่างค่ะ
พ่อ
ไม่
ขึ้นมาเลย
ขึ้นไปทำไม
สวย ล็อกรถยัง
ล็อกแล้ว
อันนี้แหละที่บอกอ่ะที่นี่แหละ ข้างบนมีน้องๆถ่ายรูปกันอยู่
ไป
พวกน้องๆวัยรุ่น
กี่คน
4 5 6 คน สวยแล้วเดินต่อขึ้นไปได้อีก
เออไม่ได้ดอกไม้งามว่ะ
ขึ้นแล้วก็ลง2รอบไม่เหนื่อยให้มันรู้ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูถ้ำกันข้างบน
ถึงแล้วลงมาเนี่ย ขึ้นไปถึงแล้วก็ลงมา นี่ ใช่
แล้วนี่ก็คือความงดงามของโถงถ้ำด้านบนนะคะ ซึ่งมีความใหญ่โตแล้วก็อลังการมากนะคะ ซึ่งถ้าฝนไม่ตกมันไม่ลื่นเนี่ย ก็คือสามารถปีนต่อขึ้นไปได้อีกนะคะ เพื่อไปดูไอ้ตรงปล่องข้างบนนะคะ แล้วก็มันจะเป็นจุดชมวิวของอำเภอบ่อทองนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอยอมแพ้นะคะ เนื่องจากว่า ดูสภาพแล้วมันชันมากนะคะ แล้วก็ไต่ขึ้นไปไม่ไหวนะคะ เนื่องจากว่าฝนมันตกนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวมาชมความงดงามของถ้ำแห่งนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้ำแห่งนี้อยู่ที่วัด เขาชะอางนะคะ ย้ำนะคะ เขาชะอางไม่ใช่เขาชะอางโอนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเสร็จจากสถานที่แห่งนี้จะพาไปที่เขาชะอางโอนต่อค่ะ
ลื่นเอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่า
มีคนเคยขึ้นไปชมวิวปล่องด้านบนมาแล้วนะคะ
โอ้สุดยอด
ไปทางน้ำไป
บรรยากาศที่นี่นะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับการเรียนลูกเสือมากๆเลยนะคะ แบบวิชาเข็มทิศแบบเนี้ยตามล่าหาสมบัตินะคะ เพราะว่ามันดูสนุกดูผจญภัยดีอะผจญภัยในถ้ำนะคะ
อ๋อน้ำหยดใส่ ตรงนี้ต้นไม้นี่ขึ้นเลย
เราไม่เห็นมันเก็บไว้
มีเสียง เหมือนมีค้างคาว เหมือนมีค้างคาวอยู่ในถ้ำ
เราไม่ได้ดูบัตรอะไร
ใคร
ก็มาให้ชมกันประมาณนี้นะ ถ้ารอบหน้ามาใหม่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมาแบบหน้าแล้งหน้าหนาวแล้วล่ะ เพื่อที่จะได้ไต่ถ้ำขึ้นไปได้อีกนะคะ ไปดูตรงปล่องถ้ำที่เขาขึ้นไป ดูจุดชมวิวกัน แล้วนี่ก็คือสภาพอะค่ะ สภาพของทางที่ฝนตกถนนลื่นนะคะ สภาพของขาลง ขาขึ้นว่าลำบากแล้วนะ ขาลงก็ลำบากใช่ย่อยนะคะ ลื่นมากๆนะคะ ต้องค่อยๆเดิน แล้วก็ใครที่อยากจะมานะคะ ก็คือจากจุดแรกเนี่ยที่ไปจอดรถตรงหน้าเมนนะคะ พอเราถึงทางแยกตรงหน้าเมนก็ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ ขับไปด้านข้างของเมนนะขับไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ วิ่งเลียบกับเขาสักประมาณกิโลครึ่งอ่ะ ขับไปเรื่อยๆก็คือจนสุดทางนะคะ สุดทางมันก็จะเจอถนนใหญ่ พอเราเจอถนนใหญ่อ่ะ เราก็ เลี้ยวขวาเลย เลี้ยวขวาปุ๊บ เราจะเจอพระใหญ่ เจอพระใหญ่ปุ๊บจอดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินขึ้นมานะคะ ก็ทางขึ้นมันก็อย่างที่เห็นสภาพที่กำลังถ่ายอยู่นี่นะคะ ก็ เป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะ ก็ ทุลักทุเลนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่ามาช่วงที่ฝนไม่ตกก็คิดว่ามันก็เดินง่ายอยู่นะคะ รองเท้านี่ก็ต้องผ้าใบเท่านั้นนะคะ ถึงจะรอดค่ะ ถ้าให้ดีนะคะ ควรมีไม้มาด้วยนะคะ ไม้ค้ำยันที่ดีที่สุดก็คือ ไม้งามค่ะ ไม้งามลูกเสือเนี่ยเป็นไม้อเนกประสงค์เลยนะคะ ใช้ได้ตลอดทุกงานนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยการปีนป่ายการเดินป่าแบบนี้ ถ้าเรามีไม้งามนะคะ ก็จะเดินได้สะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ ก้อนหินบางก้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะคมนะคะ ก็พยายามอย่าจับดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินแล้วเราลื่นแล้วเราจับหินนะ รับรองเลยว่าได้เย็บมือแน่ๆ น่าจะบาดขั้นสาหัสกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ว่าแต่ทำไมพ่อนี่เดินคล่องมาก เรายังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ จริงๆจาก ข้างล่างเดินขึ้นมาเนี่ย ดูจากระยะทางแล้วก็น่าจะสัก 100 กว่าเมตรได้มั้งมันจริงๆมันไม่ไกลนะคะ เพียงแค่ว่าทางเดินมันดู ลำบากเนาะมันดูลำบากมันชันมันก็เลยแบบเดินช้านะคะ ซึ่งระยะทางเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ไกลเลยนะคะ ตอนนี้ซึ่งอยู่ข้างบนนะคะ ถ้าถ่ายลงไปข้างล่างเนี่ยเห็นไหมก็จะเห็น พระใหญ่ลิบๆนะคะ ซึ่งอยู่แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวก็จะลง ไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวอาจจะถ่ายให้เห็นอีกสักครั้งนะคะ ว่าตอนทางขึ้นนะคะ มีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เอาว่าแต่ตอนนี้ต้องค่อยๆลงก่อนนะคะ คิดว่านั่นนะพ่อไปถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะนี่คือองค์พระใหญ่นะคะ ก็สังเกตเห็นได้ง่ายค่ะ เพราะว่าท่านอยู่ ริมถนนเลยนะคะ ขับรถผ่านมาก็จะเห็นนะคะ ก็จอดรถไว้ บริเวณลานด้านหน้าขององค์พระนะคะ แล้วก็ เดินขึ้นมานะคะ ซึ่ง อย่างที่บอกนะคะ มันเป็นทางธรรมชาตินะคะ ก็เดินปีนป่ายขึ้นมานะคะ แล้วสถานที่ต่อไปนะคะ ที่นี่ก็คือ วัดเขาชะอางโอนนะคะ วัดแรกคือวัดเขาชะอางไม่มีโอนนะคะ ที่นี่คือวัดเขาชะอางโอนนะคะ เขาเป็นศูนย์ ปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ว่าก็มีพระอยู่นะคะ ที่นี่มีอะไรเด่นนะคะ ที่นี่มีอุทยานต้นไม้ใหญ่นะคะ คือ ต้นพระเจ้า5พระองค์นะคะ ซึ่งมีอายุ 2,000 กว่าปีนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่มาก จริงๆวัดเนี้ยก็มีถ้ำแหละ แต่เหมือนกับว่าตอนเนี้ยปิดเราก็ไม่ทราบข้อมูลมาว่าถ้ำปิดนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็จะพา ไปชมต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเราได้นัดไกด์ท้องถิ่นไว้แล้ว
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องนิกกี้ครับ
นิกกี้เรียนอยู่ชั้นอะไรลูก
ป.6/2 ครับ
ป.6 โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนสวนป่าจางครับ
สวนป่าเขาชะอาอ๋อพี่ขับผ่านมาแล้ว พาพี่ไปเที่ยวข้างบนไปได้ไหมอ่ะนำนิกกี้นำพี่ชื่อพี่บาส โอเคไหมลูกบาส
อย่าถ่ายเลยนะผมอาย
อ้าวไม่เป็นไรพี่ถ่ายตัวพี่เอง <laughs> ไปนิกกี้นำ ยังข้างพ่อแม่แล้ว ขึ้นทางไหนนะลูก
ทางท้าวเวสสุวรรณครับ
ท้าวเวสสุวรรณข้างบนมีอะไรบ้างครับนิกกี้
พญานาคอยู่ข้างบนครับแล้วก็มีชื่อข้างบนรอบแล้วก็ระฆัง
เหรอคะ ขอพอแล้วต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์อยู่ตรงข้างบนนี้ใช่ไหมคะ ใช่ที่มี ผ้าจีวรล้อมรอบไหมคะ
ที่พระอยู่กี่องค์อ่ะ
หา
อ่า
เราจะไปจิตนิมนต์กัน
ในกิจนิมนต์
อ๋อให้ไปกินเหมือนกันอยู่องค์
เดี๋ยว สี่องค์ครับเหลือองค์หนึ่ง
เหลือองค์หนึ่ง
อยู่เป็นเพื่อนผม
เหรอ
อยู่เป็นเพื่อนผม
ให้บอกไปหมดเลยเดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อนคุณเอง
<laughs>
เออ หรือเจ้าวาดเหรอ
เจ้าว่าไม่ไปครับ
โอ้ทาง
อันนี้ต้นสมพงษ์
สบายใช่ไหม
สบายสบายพี่เดินได้
ต้นสมพงษ์
มันมีสองทางนะครับอย่าคิดว่าบันไดฟ้าขึ้นครับ
เหรอแล้วฝั่งนี้อะไร
บันไดเขียวนู่นครับ นี่ทางนะครับ
ขึ้นไหน
เดี๋ยวขึ้นไปนี่แล้วไปเจอบันไดเขียว
มีแล้วทางนู้นน่ะ เดี๋ยวไปเจอทางนู้นเหรอ
อ๋อก็เหมือนกันครับ
ไกด์ของเรานะคะ น้องนิกกี้
เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า
ไป
นี้ดีกว่าเหรอ
ทางนี้ดีกว่าใช่ไหมคะ
ทางนี้ก้าวยาว
ทางนู้นก้าวยาว โอ้มีพญานาค
มีรูปปั้นพญานาคอยู่ในป่าด้วยนะคะ ที่นี่คือเขาจัดสวนได้สวยมากนะคะ
ใครหอบนิกกี้หอบ
เนี่ยครับต้นไม้เจ้าองค์
เนี่ยเหรอ
ต้นนี้
ครับอยู่มา 2,000 ปีครับสูง 30 เมตรครับ
2,000
สูง30 เมตรโอ้โหไกด์
ครับ
ไกด์สุดยอด
เก่งมากเลย
อายุ
เขาเรียกต้นอะไร
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
เหรอชื่อนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ มันจะมีลูกหล่นอยู่ตามนั้นครับ
รูปเป็นยังไง
มีลูกที่ดูอยู่ครับ
มีรูปให้ดูอยู่ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์
ก็แบบ แห้งๆมันจะ ออกเป็นแบบนี้
อายุ 2,000 ปีนะคะ
จะออกเป็นรูปพระ
เหรอ
ถ้าแบบเพิ่งออกจากลูกมันครับลูกมันจะ กลมๆใหญ่ๆ
ต่อเป็นรูปพระ
ต้องให้มันแห้งก่อนต้องไป นี่ครับลูกก็ขีดไม่ได้
เนี่ยนะ
ยังไม่แห้งขีดไม่ได้
ทำไม
ต้องให้แห้ง
แล้วผมเอาไปตากที่แห้งจะเห็นไหมจะเป็นไหม
อันนี้ต้องไปเก็บข้างล่างเดี๋ยวครับเพราะตรงนี้เป็นรูหมดแล้ว
ออกข้างล่างตรงนี้ดู
ครับ
เดี๋ยวจะลืมให้ผมดูหน่อย
เดี๋ยวเก็บให้5 ลูก
เออเนี่ยเดี๋ยวนี่อะไรต้นหาพระองค์เหรอพระเจ้าหาพระองค์เหรอ
อ๋อพี่เห็นละ
กี่อะไร200 ปีเหรอ
2,000 ปี
2,000 ปีครับ
2,000 ปี
2,000 ปีนะครับต้นนี้
มี สูง ตอนโตที่มันโตขนาดนี้ก็100 ปี
เนี่ย
ครับมันอยู่มา 2,000 กว่าปีแล้ว
สูงเท่าไหร่
30 เมตรครับ
30 เมตร
สูง 30 เมตรนะคะ น้องบอกว่าสูง 30 เมตร
สุดยอดเลยน้องนั่งพูดแต่เขาชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่อน้องนิกกี้
เออเมื่อกี้ก็เป็นไกด์ได้แล้วนะพูดรู้เรื่องแล้วนะ
อยู่แค่ป.6 เองอะ
เออ
พูดชัดไหวพวกม.1 ที่โรงเรียนอีก
เออ เขาจ้างโอนเนี่ยใครเป็นผู้ใหญ่ ใครเป็นพ่อ
เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางเดินแห่งนี้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปบนยอดเขานะคะ ไปชมวิวแล้วก็ไปไหว้พระกันนะคะ สำหรับ ท่านใดที่กลัวความสูงนะคะ ก็ถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงมากนะคะ กลัวเหนื่อยนี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าบันไดแห่งนี้นะคะ คือเขามีที่นั่งพักหลายจุดมากๆเลยค่ะ
สูงเท่าไหร่
อันนี้ก็คือเราได้เดินทางขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระแล้วก็ ตีระฆังกันค่ะ เพื่อเป็นการขอพรนะคะ
ไม่เคาะก็ได้
ไม้เคาะก็ได้ใช่ไหมลูก3ที
บรรยากาศด้านบนนะคะ ซึ่งเงียบสงบมากเลยนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ มีแค่เราสองคนพ่อลูกนะคะ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะ กับไกด์ตัวน้อยๆนะคะ ที่เห็นนี่นะคะ ที่ชี้อยู่นี่ นี่ก็คือต้นพระเจ้า5พระองค์นะคะ ที่มีอายุ 2,000 ปีนะคะ ต้นไม้ที่เราถ่ายให้ดูข้างล่างเมื่อสักครู่เนี้ยที่มีผ้าจีวรพันล้อมรอบอยู่นะคะ อายุ 2,000 ปี สูง 30 เมตร บรรยากาศที่นี่ก็ยังธรรมชาติอยู่นะคะ ปกคลุมไปด้วยผืนป่านะคะ สำหรับอำเภอบ่อทองแห่งนี้นะคะ
หันหลังพญานาคเลยนะ
เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างนะคะ แล้วเราไปให้ของขวัญผู้นำทางของเรากันนะคะ น้องนิกกี้ค่ะ
พี่ให้ค่าขนมขอบคุณครับครับกินขนมลูกขอบคุณมาก ครับผม